ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เกดเองนะคะ วันนี้มาแบบมีพุงนะ <laughs> กินช่วงนี้กินหนักนะ อยู่บ้านโควิด มีใครมาหรือเปล่าคะ วันนี้เป็นวันแรก เกดจะมาเริ่มคอร์สนะคะ ไม่มีใครมาก็ อัดเป็นคลิปไว้แล้วกันนะคะ แต่ว่าลงเป็นไลฟ์นะคะ รอแป๊บนึงเผื่อเพื่อนๆจะมานะคะ ตอนนี้ที่นี่ประมาณเก้าโมงกว่าๆนะคะ ก็เตรียมอาหารเสริมให้พร้อมนะคะ วิตามิน บี เลซิติน วิตามินรวมนะคะ จะกินยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เกดไม่โชว์ยี่ห้อแล้วกันนะคะ ใครเข้ามาแล้ว วราลี คุณวราลี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวราลี หน้าสดนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามา ก็ไม่เช้านี่เก้าโมงกว่าแล้วนะคะ ใครมาสองท่านนะคะ ช่วย กดไลค์กดอะไรหน่อยนะคะ ว่าเห็นเห็นไลฟ์นะคะอาเกดเริ่มเลยนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ มื้อเช้านะคะ เราก็จะทาน shake นะคะ เช้าเย็นนะคะสำหรับ สิบสี่ วันแรกนะคะ อืม เช้าเย็นเราทาน shake แล้วก็วิตามินรวมนะคะ สำหรับท่านที่กิน shake ยากลำบากนะคะ แบบอาจจะเป็นแบบเกด <laughs> ใช้ almond milk นะคะ นี่จะบอกว่ามันได้ผลนะคะ เดิมก็คือเรา ที่เกดเข้าคอร์สมาเขาไม่ให้กินพวกตระกูลถั่วนะคะ แต่คราวนี้ มัน มันกินยาก <laughs> เป็นคนกินยากก็เลยใช้ almond milk แทนนะคะ เทเข้าไปที่แก้วเกดไม่มีแก้ว shake นะคะ สวัสดีค่ะเก้าท่านแปดท่านที่ไทยเกดว่าน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วมั้งนะคะ ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ โปรตีนนะคะ โปรตีนจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นเป็นอ่า powder นะคะ เป็นโปรตีนผงของเกดใช้เป็นเวย์นะคะ ใช้เวย์โปรตีนรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีพวกอ่า อาหารสารอาหารนะคะ ไว้ต่างๆตามนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะกินยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใครจะกิน all plant based ก็ได้นะคะอืม all plant มันก็จะมีแต่โปรตีนล้วนๆมันก็จะไม่มีพวก สารอาหารพวกนี้ แต่ว่าบางยี่ห้อมีสารอาหารด้วยใน all plant นะคะ อย่างของที่นี่ที่เกดทานไปคราวที่แล้วที่เป็นถั่วพีนะคะ แต่ว่ามันหาซื้อยากแล้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนให้โปรตีนนะคะที่ อ่า ยี่สิบสอง serving หนึ่งกระป๋อง โปรตีนเท่าไหร่เดี๋ยวนะ ยี่สิบห้ากรัมนะคะ เออสำหรับเกดก็พอนะคะ เกดหนักตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสองนะคะเพื่อนๆ เออห้าสิบสองก็กินโปรตีนอย่างน้อยวันละ ห้าสิบสองถึงหกสิบกรัมนะคะ แล้วก็หารสามมื้อก็ตกประมาณมื้อละ ยี่สิบกรัมนะคะ อืม เราจัดไปยี่สิบห้ากรัมเลยนะคะ แล้วก็มีโปรตีนใน almond milk อีกเล็กน้อยนะคะ สำหรับในคอร์สนี้มันจะเป็นคอร์สที่ใช้ meal replacement แทนการทานอาหารนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น มันจะใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนนะคะ เพื่อนที่กลัวนะคะเฮ้ยกินอย่างนี้แล้วมันจะไม่ปลอดภัยนะคะ ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่มีปัญหาโยโย่ด้วยนะคะเกดเคยลดมาแล้วนะคะ จากประมาณเกือบหกสิบกิโลนะคะ แล้วก็เหลือที่ สี่สิบแปด กิโลนะคะ ก็เช็คไปนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ มาเริ่มด้วยกันนะคะ ท่านที่มีอาหารเสริมแล้วนะคะ มาเริ่มด้วยกันนะคะ ท่านที่ยังไม่มีรีบหาแล้วก็ สวัสดีเชอรี่ เชอรี่นี่ จุฬาปะ จำไม่ได้ค่อยจำชื่อเฟซไม่ได้นะแต่จำเพื่อนได้นะคะ เช็คไปนะคะ ให้มันแตกถ้าเป็นแก้ว shake มันจะมีบอลนะคะ แต่นี้มันไม่ใช่แก้ว shake นะเพื่อน ช่วงโควิดก็กินกระจุยนะคะ ว้ายรั่ว รั่วรั่ว แล้วก็วิตามินที่ต้องใช้ก็จะมีวิตามินรวมนะคะ ที่เกดทานนะคะ แนะนำก็คือเป็น prenatal นะคะ prenatal เป็นวิตามินรวมสำหรับคนที่อยากจะตั้งครรภ์หรือว่าคนท้องนะคะ ซึ่งมันก็มีรวมทุกอย่างแล้วก็มี จะใช้ เป็น อะไรวิตามินรวมอะไรก็ได้นะคะ เกดก็ทานของแอมเวย์อยู่นะคะ เป็น สวัสดีค่ะพี่ยุ้ย <laughs> นอนยัง เมืองไทย เมืองไทยวันนี้จะเป็นวันวันจันทร์ตอนกลางคืนนะคะ ใครจะเริ่มก็เริ่มวันอังคารเช้านะคะ เป็นมื้อแรกนะคะ ที่นี่เป็นวันจันทร์เช้านะคะ เกดก็จะกิน นี่นะคะ วิตามินรวมนะคะ ของอันนี้เขาใช้สามเม็ดนะคะ เป็นวิตามินหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เลซิตินนะคะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิกรัมก็ได้นะคะ หนึ่งเม็ดนะคะ จะกินแบบนี้นะคะ หยิบ shake shake มื้อเช้า แล้วก็มื้อเย็นกินเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็วิตามิน อี นะคะ นี่เพิ่งซื้อมานะคะ โอเค พอดี แบบหนึ่ง จะกินยี่ห้ออะไรก็ได้นะเพื่อนๆ เกดไม่ ส่วนใครจะฝากซื้อจากอเมริกาก็สั่งได้ที่ ไลน์ Coach by Kate นะคะ <laughs> สายตาดีเหรอ พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> เห็นไง เห็นโผล่มา แต่ไปนอน วิตามิน อี นะคะ เดี๋ยว สี่ร้อย ไอ ยู กินเม็ดเดียวพอนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ วันหนึ่งเราจะได้ หนึ่งพันสองร้อย ไอ ยู นะเพื่อนๆ โอเค กินไปเลยกับเชคของเรานะคะ นี่คือ อาหารเช้าของเรานะคะ อืม อืม เรียบร้อย สวัสดีค่ะ พี่ยุ้ย good night นะคะ ถ้าไปนอน <laughs> ก็เรียบร้อยนะคะ มื้อแรกนะคะสำหรับเกด แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นมื้อเช้าเย็นนะคะ จดไว้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลงตารางให้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่า schedule นะคะสำหรับ อ่า two weeks นะคะ two weeks แรกก็คือเช้าเย็นนะคะ ทานแต่เชคแบบนี้นะคะ ห้ามไปแอบกินอย่างอื่น ข้าวปลาอาหารนะคะ วันนี้วันนี้ทำงานค่ะพี่ยุ้ยวันนี้ทำตอนบ่ายสองค่ะ ตอนนี้ได้วันทำงานเพิ่ม สวัสดีค่ะน้องแอน ทานเชคแบบนี้นะคะ เช้าเย็นนะคะ ห้ามแอบกินอะไรเพิ่มแม้แต่ <laughs> สลัดก็ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าหิวระหว่างวันสมมุติว่าตอนนี้เกดกินที่เก้าโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวประมาณสิบเอ็ดโมงจะหิว เออ ยังไม่เที่ยงยังไม่บ่าย เกดกินข้าว late lunch นะคะ ก็กินไข่ต้ม กินแต่ไข่ขาวนะคะ เออ เอาไข่แดงออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเกดจะบอกจุดชี้วัดก็คือเกดไม่มีไอ้เครื่องชั่งมันหาย มัน มัน มันเสียนะคะ เดี๋ยวเกดจะไปเอาไอ้นี่แป๊บนึง
In real time?
ก็เพื่อนๆหา อ่า indicator กันเอาเองนะคะ จุดชี้วัดว่าเราสัดส่วนเราเล็กลงหรือเปล่านะคะ ก็คือเกดไม่มีอ่า scale นะคะ weight scale ที่มันแยกมวล fat นะคะ แล้วก็ muscle แล้วก็น้ำ water แล้วก็ อ่า มวล มวลต่างๆได้ คราวนี้เกดก็เลยใช้เข็มขัดที่ซื้อมาใหม่นี่นะคะ ซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ <laughs> ถึงได้มาลดน้ำหนักไง คือซื้อไซส์เล็กมาไม่คิดว่าจะใส่ไม่ได้ คือตรงเอวบนเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณใส่ได้นะคะ เนี่ยใส่ได้รู รูไหนวะ รูแรกเลย รูแรกหรือรูที่สอง แต่คราวนี้เวลาเกดใส่เนี่ยเอวล่างเนี่ยคาดไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ เออ เกดก็เลยจะเอาเอวล่างนี่แหละค่ะ จริงๆเอวล่างเป็น เป็นจุดที่ลดยากมากตรงเนี้ย แล้วเวลาอ้วนก็อ้วนก่อนเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะคะ ไม่รู้เพื่อนเห็นเปล่า รูแรกอยู่นี่นะคะ แล้วหัวเข็มขัดอยู่นี่ เพราะฉะนั้นเกดต้องลดเอวล่างประมาณสองนิ้วนะเพื่อน ภายในเวลาเนี่ยสองคอร์ส กะไว้ว่าของเกดเนี่ยประมาณสิบสี่วันนะคะ เออจะเข้าคอร์สสิบสี่วัน เออ แต่ว่าถ้าไม่ลงก็ต่อนะคะ เพื่อให้ใส่เข็มขัดอันนี้ได้ให้เพื่อนๆไปเอากางเกงตัวเล็กๆ <coughs> อุ้ย ไอไม่ได้ไอแห้งๆ ไอแบบไม่ได้ป่วยนะคะ ไปเอากางเกงตัวเล็กๆมาที่เราใส่ไม่ได้แล้วหรือว่าอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันเป็นวัดได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะดูว่าเราลดลงจริงหรือเปล่านะคะ อ้วนพี่มันขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยเพราะเรากินเยอะมาก <laughs> ถ้าใครเห็น <laughs> ถ้าใครเห็น Facebook ไอ จี เก๋นะคะ จะมีอาหารนะคะ ระหว่างโควิด quarantine นะคะ เราก็จะมี meal ที่เรา cook นะคะ เพราะฉะนั้นกินเยอะมากนะคะ ตูดมา แล้วก็พุงล่างมานะคะนี่อันนี้ อันนี้เป็นหุ่นตอนนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็โอเควันนี้นะคะ first day นะคะ ก็เป็นวันที่เราจะ break through นะคะ หรือว่าเป็นวันที่เราจะเรียกว่าอะไรดีอะจะเรียก New Year Revolution ก็ไม่ได้ <laughs> too late นะ but โอเค ไม่เป็นไรนะคะ New month อ่ะฮะ revolution นะคะ ก็มาเริ่มด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ train ฟรีนะคะ ไม่ได้คิดเงินอะไรนะคะสำหรับเพจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เอ้ย <laughs> ใช่ป่าวะ อันนี้ไม่ใช่ YouTube ใช่ไหมเออ เดี๋ยวไปลง YouTube ด้วยดีกว่า <laughs> กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เพจเกดด้วยนะคะ เพราะว่านานๆเกดจะเข้ามาทีนะคะ แล้วรอบนี้ก็กะว่าจะพาเพื่อนๆที่อยากจะผอมด้วยวิธีการใช้ meal replacement เนี่ยนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ เออโอเคสำหรับวันนี้ขอลาท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านเป็นที่ดีค่ะ บ๊ายบายพี่ยุ้ยบ๊ายบาย คุณแพริส คุณสุเทพ คุณพี่เปิ้ลนะคะ พี่ยุ้ยนะคะ ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ทุกท่านที่ดูอยู่ค่ะ อยากฝากแชร์ด้วยนะคะ แล้วท่านที่ทำตาม แล้วก็มีข้อสงสัยถามไว้ที่คลิปของวันนั้นนะคะ เออเกดจะลงคลิปทุกวันนะคะ แล้วก็มื้ออาหารที่ทานนะคะ จะลงให้ให้ด้วยว่าเกดกินอะไรนะคะอืมเผื่อใครจะตาม <laughs> โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ See you next maybe lunch today <laughs> เมืองไทยหลับแล้วไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวย้อนมาดู